สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัพบกับพวกเราวอลชอีกแล้วนะครับโอ้โห
บ เย
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีก
้
มาอีกแล้วคลิปน่าจะลงก่อนไปคอนเสิร์ต
แล้ว อ่าใช่คอนเสิร์ต บีเอ็นเค
คอนคอนเสิร์ตหลายๆคอนทั้ง บี เอ็น เคซี
ใช่
จี เอ็ม แล้วก็คอนเสิร์ตรวมมา
วันวันนี้มีคนเขาชวนมา
ใช่วันนี้เขาแบบ
เขาใกล้เคียนก็หือลืออยากจะอัดมาก
เฮ้ยเขาก็เป็นอดีต member บี เอ็น เค
ผมยังไม่ได้พูดเลยว่าใคร
นี่
เออ
ใคร
พอผมเอาตัวแรกผมเป็นคนชวนทุกคนมาโอเคโอเคโอเค
อ๋อ โอเค
อ่าคือวันนี้เราจะมาถ่าย React MV เพลงเค้ามีใจของน้องเค้กนะครับผมอ่าซึ่งตอนนี้อยู่ในสังกัดของ
อ่า
LOVEiS อ่า
อ๋อ
แหม่
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า MV เพลงเค้ามีใจเป็นยังไงนะครับเพราะว่า
มาดูดีกว่า อ่าเป็นเพลงแรกของเค้กในฐานะศิลปิน LOVEiS
ใช่ไหม
ต้องพูดอย่างนี้ใช่ใช่เป็นเพลงแรก
เพราะเพราะตัวของเค้กเคยออกซิงเกิลมาก่อนนะ
เพราะว่าเพิ่ง ใช่แต่ว่าแต่พอเข้า LOVEiS อ่ะนี่คือซิงเกิลแรกของเขาเราจะเข้า LOVEiS มา
อ่ามาดูผลงานแรกในฐานะศิลปินค่ายที่มีค่ายที่มีสังกัด
ใช่
นะครับมาสาม สอง หนึ่งไปดูกันดีกว่า
สวย
หมายถึงนิ้งเหรอ
เออหมายถึงเค้ก
อ๋อ
นิ้ง
นิ้งคือคนตรงกลาง
เซเลอร์นิ้ง
ไม่ใช่
อย่างสวย พาโนราปาโนรามา
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้สักภาพจำไม่ได้
ทำหน้าหมื่นทำหน้าหมื่น เหมือนทอง แต่มึงไม่ใช่มันโถส้วม
ไม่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 ได้
ปิดตา
glitter เอ้า นะ
ใจ อ้วกอ้วกอ้วก
เอ้ยนี่ฟังมันนะจี เตรียมมา โอ้โหร้องจริง คือในหน้าผีมันก็ร้องอยู่นะ ถอดมายังร้องจริงอยู่
เขาไม่ใจ
ถ้ามีใครสัก
<laughs> เพลงยาวเหรอ
เครดิต
ชีวิตยาว
โอเคดิ ทีมงานเยอะไงทีมงานเยอะต้องลากให้จบ
อ่ามันไม่ต้องตอนตอนท้ายก็ไม่ได้ขึ้นชื่อทีมงานเลย
อ๋อเหรอ
โอเคครับเป็นไงบ้างครับคุณไตเต้ครับคุณก่อนเลย
โอ้โหเอาผมก่อนเลยเหรอ
คุณก่อนเลยเปิดเลยตัวเปิดอะ
เออ
เช็ดน้ำตาก่อน
ใครร้องไอ้ดี เฮ้ยมัน
แล้วเขาแล้วเขามีใจไหมสรุปแล้วเขามีใจปะ
มันอินก็ถ้าตามที่เพลงตามเพลงที่เค้กบอกอะไรกันครับเนี่ย
ชื่อจริงๆเพลงมันต้องเป็นเพลงเขาไม่มีใจเหรอ
แล้ว
ไม่คือในเพลงอ่ะ
เขามีใจคือเราอ่ะมีใจให้เขา
เออคือ คือเค้กมันต้องการจะสื่อว่าถ้าอยากรู้อ่ะว่าคนที่คนที่แกชอบอ่ะมีใจให้แกหรือเปล่าให้ดูฉันเป็นตัวอย่างว่าฉันเนี่ย
อืม ใช่
สิ่งที่ฉันทำให้เธอเนี่ยเขาเรียกว่ามีใจเออมันมันเป็นประมาณนั้น
อ่า
ฟังออกฟังออก
เออ
เออ
ซึ่งแบบไอ้เหี้ยกูอินเนื้อหาหรือว่าเพลงมันดีวะ
เพราะเขามีใจไง
อย่าอย่าแซวอย่าแซวช่วงนี้อย่าแซวขอร้อง
เราแซวกันกุ๊บกิ๊บ
จ้า
กุ๊บกิ๊บพอ
เฮ้ยก็ก็โอเค
เหมือน เหมือนอัดคลิปมาเผาน้องอ่ะอันเนี้ย
อืมประมาณนั้นแหละ
น้องเค้กเหรอ
น้องเตอร์
เผากูเนี่ยแหละ เหมือนพูดเรื่องเลือกเพลงมาแกงตัวเองซึ่งก็ไม่รู้ไงว่าเค้กจะทำเพลงออกมาแนวนี้หรือเปล่าก็แบบเออเห็นเป็นเพลงของเค้กก็แบบ
ก็ถือว่าเขาเลือกตรงจังหวะชีวิตเขาเหมือนกัน
เอ้ยแต่เป็น เพียงว่าเป็นเพลงที่ฮิตฮิตได้เอาเอาเอางี้เอางี้
ฟังฮะ
เออ
ฮิตได้ฟังทำนองทำอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าโปรโมทดีๆวิทยุเปิดบ่อยๆอะไรเงี้ยแล้วมันไปโดนหลายๆคนด้วยพี่ว่าฮิตได้คือทำนองไม่ไม่ขี้เหร่เลยเออมันโดนง่าย
ผมว่าความหมายเพลงมันโดนได้เออมันดี
เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะ
แล้วก็ฟังง่ายด้วย
ซินซิน synth-pop ปะ
synth-pop
เออ
อ่า
เออประมาณนั้นแหละ
เออ
เป็นแบบแนวแนวเพลงที่แบบในยุคยุคนี้
ในยุคนี้
ยุคเนี้ย
แต่
ใช่
เออ
วงเขาทำ
แล้วก็ แล้วก็มีโอกาสไปโดนหลายๆคนแบบน้องเราก็โดนอะไรเงี้ย
แต่แต่หนึ่งในนั้นก็คือตรงนี้
ไอ้คนนี้แหละ
ใครโดนใครโดนแต่ผมอ่ะชอบในเรื่องของการเสนอมุมมองของความ
ที่นั่งอยู่
ความรัก
รักที่หลากหลายทั้งแบบเรื่องของ
อ่ะก็คือเป็นเป็นหญิงแต่แต่เอาจริงๆนะคือสมมุติในเนื้อหาของของ
หญิงหญิงด้วย
MV เนี้ยเพื่อนอาจจะไม่รู้เลยก็ได้ว่ามึง
อือฮึ
เขาชอบอ่า
ชอบกูอยู่
อ่า
เพราะว่าความที่เฮ้ยไอเนี้ยเพื่อนกูไม่คิดถ้าเกิดว่าเค้กอ่ะที่เล่นเป็นพระเอกมิวสิกเนี้ย
อ่ะแล้วก็ อ่า อ่ะ
<laughs> อ่ะไม่พูดออกไปว่าเออ
กูชอบมึงนะ
กูชอบมึงนะแบบกูรักมึงนะเหมือนแบบเป็น
เออ อะไร
ไม่แต่ถามว่า
เป็นเป็นหญิงหญิงตั้งใจเลยอ่ะ
เพื่อนกันอ่ะเขาจะกดหัวใจใน story ไอ จี เหรอ
ก็มีบ้าง
กดดิทำไมอ่ะ
มีกูก็เคยกดของมึง
เออเขาก็กดกันทั้งนั้นนะ
อ่าให้ผมพูดเลยว่ากดเพราะอะไร
ฮะ
อ่ะให้ผมพูดเลยว่ากดเพราะรูปรูปใคร
ไม่ใช่ก็
อ่ะตามพูดมาอ่ะ
ของพี่เสือเงี้ยรูปอาหารอย่างเงี้ยก็มีกด
อ๋อก็คือแล้วแต่ว่าอันไหนถูกใจแล้วกดอ่าโอเค
อ่าใช่
เออ
โอเค
ใช่ไหม
โอ้
ได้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 
อ่า ยายายาของมึงอะเยอะ
<laughs> มึงเล่นใครอ่ะดูด้วย
เออแต่ผมเข้าใจที่พี่ก้องบอกก็คือแบบ
ไพ่ไพ่ในมือมึงไม่เท่ากัน
ถ้าเกิดแบบอ่าเราเก็บเงียบ
ใช่
อ่าอ่า
ไว้เขาก็ไม่รู้ไงแต่ถ้าบอกไปก็แบบ
เออ
ก็กลัว
สมมุติว่าเป็นอ่าสมมุติว่าเป็นชายชายอย่างเงี้ยเป็นแบบคนนึงก็ได้มาทำงานด้วยกันกับ
อ่า
อ่า
พี่อย่างเงี้ยแบบไอเนี้ยอ่าสมมติแล้วสมมุติมันชอบผู้ชายขึ้นมา
เออ
ไม่บอกกูจะรู้ไหม
อ่า
เออ
เออก็ไม่รู้
เนี่ยต่อให้ผมบอกว่าผมชอบผู้ชาย
แต่กูไม่เชื่อ อ่ะ
โอเค
เตอร์ฟังไว้นะถ้ามึงบอกโอกาสมันห้าสิบห้าสิบแต่ถ้ามึงไม่บอกโอกาสเป็นศูนย์นะ
อันนี้คุณคุณนะ
อย่า อย่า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 
เอ๊ยยังไงวะอันนี้คุณคุณ
อันนี้ไม่ใช่อะเรื่องนี้ไม่ไม่เอาไม่เอา
แต่ถ้าอันนี้บอกบอกก็ไม่น่าได้หรอวะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าอ่าโดยรวมของไตเตอร์
เออไม่รู้ไม่รู้แหละเออ โดยรวม
อืมก็โดยรวมชอบผมอาจจะฟังเนื้อหาดู MV มากกว่าไม่ไม่ค่อยเน้นโฟกัสว่างานภาพงานสีงานดนตรีอะไม่ได้ไม่ได้เน้นตรงนั้นผมเน้นเนื้อหาซึ่งรู้สึกว่าเนื้อหาโอเคชอบอินดีแล้วก็น่าจะฟังซ้ำบ่อยๆเพราะเพลง
อืมอืม
ก็ถือว่าเป็นเพลงฟังง่าย
มันเพลงมันฟังง่ายเพลงมันฟังสนุกฟังเพลิน
จริงยอมรับว่าเป็นเพลงฟังง่ายไม่ไม่เออ
ใช่
ไม่ได้เล่นสเกลอะไรเยอะมากมาย
เป็นเออ
อ่า
เออ
มีใครมีความเห็นยังไงบ้างครับอ่า
กล้องอะไรครับพี่
พี่ก้องเมื่อกี้พูดไปบ้างแล้วว่าเออก็มันมันมันน่าจะดังได้ถ้าเกิดว่าโปรโมทดีๆตัว MV ก็ภาพสวยองค์ประกอบรวมก็สวยดีอะไรเงี้ยเออเห็นเลือก location อะไรมันก็ดูแบบเออดูดูสวยสวยงามอ่ะก็คือในภาพรวมเพียงว่าทั้งทั้งหมดนั้นนะเพียงว่าเป็น MV ที่ก็มาตรฐานสูงอ่ะก็คือมาตรฐาน LOVEiS อ่ะเออนะก็ดีครับ
อ่า
แต่แต่เอาจริงๆอ่ะในที่ชอบคือภาพมันฟุ้ง
อ่า
มันดูภาพฟุ้งๆที่
เออใช้ feel ใช้
ชอบ
ที่ชอบ
feel ภาพ
อันนี้คือชอบอ่ะ
ชอบชอบ
แบบนี้เออ
เหมือนจะเป็นแบบเหมือนเหมือนฟิล์มแต่ก็ไม่ใช่ฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ฟิล์มอ่ะมันดูเป็นเลนส์แบบ
โทนฟิล์มใช่ไหมอืม เนี่ยอันนี้เหรอใช่ไหม
เป็นไม่เป็นไม่ใช่ฟิล์มหรอกเป็นดิจิตอลแต่ว่าก็เออ
มัน มันเป็นเลนส์แบบเก่าๆอ่ะ
ใช้ ใช้สเกลภาพที่เป็นแบบกว้างเออ
อ่าหกต่อแปดหรืออะไรเก้าต่ออันนี้ไม่รู้นะใครรู้ก็บอก
อะไรเอออะไรสักอย่างอ่ะเออ
อ่าเออสเกล
หน่อยเพราะว่าจำ
บาง
ภาพ
ไม่ได้
ช่วงบางช่วงอ่าบางช่วงอ่าแล้วก็มีมีตัดมาใช้
มันต้องแนวเนี่ยแนวนอนแล้วเนี่ยแนวตั้งที่เป็นแบบ
เออเพราะว่าอันนี้ไม่รู้
เออ
อืม
จริงๆแต่ว่าชอบโทนเลนส์ฟิล์มเขาอะไรเงี้ย
อ่า
มันไม่มันไม่เชิงฟิล์มอะมันก็เลนส์กล้องที่เขาใช้ถ่ายอะไรชอบมันดูฟุ้งดี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็ชอบแล้วก็เมื่อกี้ที่คุยกันแนวแนวเพลงมันออก synth synth pop หน่อยเอออะไรเงี้ยฟังง่ายแบบ จังหวะไม่ได้ยากไปเออ
เออ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่ได้ทำให้เศร้าไปแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้สนุกไปอะไรเงี้ยมันก็
อะไรอย่างนี้
อ่า
เข้ากับ mood เพลงดี
แต่จริงๆเป็นเพลงเศร้านะ
ใช่ใช่
อ่าอ่า
มัน synth synth pop มันประมาณนี้แหละเนื้อเนื้อหามันก็จะประมาณเนี้ยแบบ
อืม
ไม่ไม่โดดไปคุ้มอ่ะเหมาะกับช่วงฤดูนี้เหมือนกันนะ
ฤดูฝนเศร้า
ฤดูที่ฉันเหงา
ไปเพลงซะแล้ว โอ้โหเฮ้ย
<laughs> ไม่แต่ก็เออเออเออมันมันมันเข้ากับมันเข้ากับบรรยากาศฤดูนี้อยู่เหมือนกันว่าเออเพลงออกมาประมาณนี้อะไรเงี้ยก็น่าจะโดนเขาแหละ
ๆหมายถึงว่าโดนเค้ก
โดนไอ้เนี่ยแหละ
หลายๆคนที่ฟังอาจจะชอบก็ได้เพลงมันดีก็โดนใครหลายๆคนไม่ต้องเจาะจงผม
ก็ตอนนี้มีอยู่แค่เนี้ยเออ
ก็นั่งกันอยู่สี่คนเนี่ย
เออยอม
ส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมอะผมว่าชอบ part ดนตรีไอตอนท่อนโซโล่อะกีตาร์เท่ดี
อ๋
อ๋อ
ตอนโซโล่
อ
เออพี่ไม่ได้สังเกต
มันมีมีกีตงกีตาร์ที่แบบโซโล่หรือผมแบบฟังแบบอาจจะหูไม่ค่อยจะดีแต่ว่าได้ยินเสียงแบบเออมันเหมือนเป็นโซโล่กีตาร์ที่แบบเออก็มีลูกเล่นอะไรที่แบบในเพลงให้มันให้มันโชว์
อ่าฮะ
แล้วก็แต่ไอแต่ตัวพวกเนื้อร้องกับเมโลดี้อะไรยังไม่ได้โฟกัสมากเพราะว่านั่งไกลเนาะแล้วก็
อืม อืม
เสียงมันอาจจะ
อ่าออกผ่านทีวีด้วยมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เสียงอยู่แล้วอะ
อืมอืม
ใช่ก็เลยแบบไม่ได้โฟกัสตรงเนื้อร้อง
อืมต้อง ไป
แต่ว่าใน
ใส่หูฟัง
แต่ว่าใน part ดนตรีก็อย่างที่พี่ก้องกับพี่นัทเขาพูดเพลงฟังง่ายเพลงฟังง่ายแล้วก็เป็นเพลงที่แบบหลายๆวงในยุคนี้ก็ทำแบบนี้
ฟังฟังซ้ เออ
อ่า
ก็คิดว่าถ้าทำโปรโมทออกมาดีๆก็ดังได้
แต่จริงเนื้อหาประมาณนี้คือบางเพลงมันก็มีเนื้อหาประมาณนี้แหละแต่เพียงแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกมุมมุมมองหนึ่ง
อ่า
อีกมุมมองหนึ่ง
ที่มามานำเสนอ
อ่าใช่ใช่
แต่เรื่องโปรโมทเนี่ยผมไม่กลัวนะผมว่า LOVEiS เขาโปรโมทอยู่แล้ว
เออเลิฟอีกก็ก็แน่น
เออเลยปีน่าจะโปรโมทดี
น่าจะทำดีนั่นแหละแต่ว่าไอ้ส่วนของภาพก็ชอบไอ้ภาพที่เป็นแนวตั้งอะที่แบบมันตัดขอบซ้ายขวา
อ๋อ
อ่
เออ
อ๋ออ๋อเป็นสเกล
า แบบนี้ใช่ไหม
อะไรอย่างนั้นสเกลสเกลแบบนั้นอะ
เออ
ประมาณนี้
เพราะรู้สึกแบบไอ้ตัวภาพมันไม่ได้
ไม่มันมีสเกลเล็กกว่านี้
มันมีความแบบเหมือนแบบเหมือนดูแบบภาพวิดีโอเก่าๆอะ
มันมีอันที่สเกลเล็กกว่านี้เหรอ
เหมือนใช้ไอ้โซโซนี่ที่เป็นตัวเงี้ยที่เป็นเสียบเนี่ยถ่าย
เออ อะไรอย่างนั้นรู้สึกแบบมีความแบบเก่าๆ
หลังๆอืม
ซึ่งชอบชอบภาพสไตล์แบบ
เนี่ย
แต่ผมชอบอายไลเนอร์เขานะที่กรีด
นั้น
เออแต่คือแบบ
เขาเขาเรียกอะไรนะอายไลเนอร์หรืออะไรนะ
กินกรีดเออ
ไอเนี่ยเหรอกี
กรีดมา
การกรีด
กีตาร์
มันไม่ใช่ glitter อะ glitter มันจะเป็นเพชรเพชรหน่อยอันเนี้ย
เออ
เออ
การเขียนอายไลเนอร์
เขียน
ก็เนี่ยเนี่ยที่ที่เคเขียนให้อยู่ก็คืออายไลเนอร์เออ
ถูกแล้วใช่ อ่าการเขียนอายไลเนอร์แต่มีความรู้สึกว่าเค้กลุคเนี้ยดู fierce ดีดูแบบ
ดูแมนเหรอ
มันไม่ใช่ดูว่ามันไม่ได้ดูว่าแมนมันมันดูสวยมันดูสวยแบบแบบเฉี่ยวแบบ
ไม่มันสวย เออสวย
แบบคมแบบอะไรหลายคนอาจจะติดภาพเค้กตอนเป็น บี เอ็น เค ที่เป็นแบบสาวหวานน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่พออันเนี้ยมันแบบ
แต่
เออ
เอาเอาสมมุติในเนื้อหาใน MV นะคือถ้าพี่ก้องเป็นเป็นนางเอกอะพี่ก้องก็อาจจะไม่ไม่รู้จริงๆเพราะเพราะเค้กก็แต่งตัวแบบเนี้ย
อ่า อ่า
ฉันก็นึกว่าเธอก็เป็น
เป็นเป็นเหมือนฉันน่ะ
เป็นเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
แต่ว่าคนละ
คือ
อ่าใช่
แนวเฉยๆเออ
คือเพราะว่าบางคนเขาเขาจะแบ่งแยกเลยว่าเอ้ยฉันแต่งหล่อมาเลยหรือว่าแต่งแบบเท่ๆฮิปฮอปอะไรมาเลยแต่อันเนี้ยสวยมาเลย
อ่า
เออสวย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 กว่ากูด้วยอะไรเงี้ยนางเอก
แล้วก็ชอบ เออ
เออ
นางเอก MV ก็อาจจะแบบว่า
เออ
ก็
นางเอกเอ็ม
เออ
วีคือ
คือเพื่อนกันอ่ะ
มึงสวยกว่า
น่ารัก
ก็คือเพื่อนเออ
กูอีก
เออนางเอก MV คือน่ารักแต่ว่าแต่คนหนึ่งสวยเลยเออแล้วจะรู้ไหมว่าชอบอยู่
คนหนึงคนหนึงน่ารักคนหนึงสวยเออ
เออ
ถ้าไม่พูด
ใช่
เออ
แล้วฉันจะรู้ไหมว่าแกชอบฉัน
เออ
อย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าพูดโอกาสมันยังห้าสิบห้าสิบแต่ถ้าไม่พูดโอกาสมันคือศูนย์
ถ้าแกไม่พูด
แต่บางอย่างอ่ะไม่ต้องพูดดีแล้ว
เออ
ก็ปล่อยให้เขามีความสุขบนความทุกข์ของตัวเองไปแหละ
เนี่ย
อันนี้คุณโปรโมทเพลงนี่
คุณ ตกลงเข้าอีกเพลงหนึ่งเลย
เข้าหลายเพลงกันแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย
ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเพลงเอ็ม
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้
วีเพลงเค้ามีใจ
ใช่ ใช่ครับ
อ่าใครคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้
หรือว่าใครมีประสบการณ์ที่คิดว่าเขามีใจก็มาโพสต์พูดคุย
เออ
เออโพสต์แชร์กันหน่อย
กับพวกเราได้เล่าเล่าแชร์กันหน่อย
ว่า ว่าแบบประสบการณ์แบบเนี้ยเขามีใจหรือเปล่า
อ่า
อ่า
ใช่แบบเอ้ยอยู่ดีพี่เขาแบบเขาเขาชอบซื้อน้ำมาให้หนูตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเขาแบบเออชอบทักมาถามหนูว่าเป็นไงกลับบ้านหรือยังกลับถึงบ้านไหมอะไรเงี้ยอ่าลองลองลองพูดมา
เออหรือแบบ เฮ้ยเขามาส่องทุก story ของเราเลยเขามากดไลค์อะไรเงี้ย
หรืออยู่ดีๆเขาก็บอกฝันดีอะไรเงี้ยก็ก็ลองบอกมา
อ่า อันนี้อันนี้ส่วนตัวใช่ไหมเนี่ยอันนี้ส่วนตัวใช่ไหมเนี่ยส่วนตัวเนี่ยเราอะ
ไปไปจบปิดคลิป
โอเคโอเค
อ่ะ
พี่นัท
มอบหน้าที่คุณครับวันนี้คุณชวนผมมา
ไม่เอาพี่นัทเลยพี่นัทเลย
โอเคครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยครับเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีก ไว้ยังไงก็เดี๋ยวน่าจะมีอีกแหละ
คลิปแทงไอเตอร์นะ
ฮะ
เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ต่อไปน่าจะเป็นคลิปคลิปคอนเสิร์ตแหละ
น่าจะเป็น
น่าจะคลิป
เอ่อน่า
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
จะเป็นคลิปคอนเสิร์ตของ
อ่า
บี เอ็น เค แหละแต่ไม่รู้
แต่อาจจะไม่อาจจะไม่ครบทุกคอนเสิร์ตนะ เพราะว่าโห
ใช่
อ่ะ
ไม่ ไหว
Two Shot Two Shot ก็มี
ผู้ชายก็มี
อ่ะเดี๋ยวต้องไปดู Two Shot อีก
ใช่
เอ้ยต้องไป
ดูนะ โอ้โห
ต้องไปถ่าย Two Shot ดูคอนเสิร์ตถ่าย
เนี่ย
Two Shot
ใจไม่ได้อยู่กับตัวเองอะ
เอ้าใจผมอยู่กับดูคอนเสิร์ตไง
อ๋อ
อุ้ยนึกว่าจะพูดซะแล้ว
เออ
<laughs> โอเคครับบ๊ายบายครับ
โอเคครับ
โอ้ แต่การ